ครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ่ายวันนี้เราก็มาดูกบน้อยนะครับ หลังจากที่เรา เพาะฟักมาเกือบจะเดือนนะครับเนี่ยฮะ หางเริ่มหมดแล้วครับ เริ่มจับ บนโฟมแล้วครับเนี่ยเห็นไหมเพียบแล้วครับเนี่ย ส่วนที่ยังไม่หางยังไม่หมดก็ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่นะครับเนี่ยฮะ เป็นลูกอ๊อดอยู่เลยฮะว่ากันต่อไป ต้องให้อาหาร วันละสองมื้อเช้าเย็นครับด้วยใช้หัวอาหารปลาดุก เล็กนะครับปลาดุกเล็ก ให้พอประมาณ ก็คอยเปลี่ยนน้ำให้ใสสะอาดนะครับ แล้วก็หาผักบุ้งผักบุ้งมาให้เขาจับเกาะนะฮะเป็นที่หลบอาศัยของเขา ต้องคอยดูอาหารให้พอประมาณครับ ถ้าเยอะก็จะเน่าให้พอดีพอดีนะ นี่ลูกกบนี่เราไม่ได้ซื้อมาครับกบมาจากธรรมชาติโดยตรงเลย อย่างที่คลิปก่อนๆใน YouTube ของผมครับ เห็นว่าผมจับกบธรรมชาติได้อยู่ เจ็ดแปดคู่นะครับพี่น้อง ก็ออกลูกออกหลานให้เราแล้วครับเนี่ยฮะ ส่วนถ้าเราเลี้ยงกบอยู่อย่างนี้ฮะเอากบอย่างนี้ไปเลี้ยงครับนับไปเลยครับ แปดถึงสิบ แปดถึงหนึ่งปีนะครับที่จะสามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ นี่ฮะกบธรรมชาติของเขาเลย นี่ฮะ โอเคครับสวัสดีครับ